ซื้อหุ้นยังไงไม่ให้เจ๊งทำได้ไหมจริงๆก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าอะไรคำว่าเจ๊งของหลายคนนี้ไม่เหมือนกัน บางคนขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเจ๊งแล้ว หรือบางคนเจ๊งแบบหมดตัวไปเลยอะค่ะ ก็ออกไปจากตลาดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคำว่าเจ๊งของหลายคนอะอยู่ที่ความคิดของเราเลยค่ะ หลายคนเลยนะคะ เอามักจะเอาเอ่อหลายคนเลยที่เข้ามาลงทุนในหุ้นเนี่ย มักจะเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนดังๆ คนที่ประสบความสำเร็จ หรือแม้แต่เพื่อนเราที่มันชักชวนเราเข้ามาลงทุนในหุ้นนะคะ มันก็จะบอกแต่ข้อดี เวลาที่เราไปเห็นบทสัมภาษณ์ที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นอ่ะตาม YouTube บ้าง ตามรายการโน่นนี่นั่นบ้าง เขา เขาก็มักจะเอาคนที่ประสบความสำเร็จมาให้เราดูถูกไหมคะ ถ้าเอาคนที่เข้ามาลงทุนในหุ้นสักสิบคนอย่างเงี้ยค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จอาจจะมีแค่คนเดียว คนที่เจ๊งหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จเลยอาจจะมีเก้าคนซึ่งเยอะกว่า แต่เรามองเห็นแค่มุมเดียวค่ะ มุมของคนที่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราเวลาที่เราเข้ามาเราก็จะอยากสำเร็จแบบคนนั้นแบบคนนี้แล้วเกิดอะไรขึ้น เกิดถึงเวลาที่เราเล่นจริงอ่ะ เราเจ๊ง ซึ่งเจ๊งของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างอย่างที่บอกไปนะคะบางคนเฮ้ยขาดทุนนิดเดียวอ่ะก็ถือว่าเจ๊งแล้วเพราะว่าเฟลในใจ เจ๊งในใจ เจ๊งที่ความคิด คิดว่าแค่นี้คือเจ๊งแล้ว แค่เราเทรดไม่ได้กำไรในครั้งแรกอะค่ะ มันก็จะรู้สึกเฟล เพราะว่าเฮ้ยเพื่อนได้กำไรอะแต่ทำไมมีแค่เราอะที่ยังขาดทุนลักษณะแบบนั้นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่เราเข้ามาในตลาด นอก นอกจากเราจะยึดแค่มุมเดียว มุมมองเดียว โดยที่เราไม่เคยคิดถึงมุมที่ขาดทุนเลยนะคะ เราจะขาดทุนเท่าไหร่ เราไม่เคยจำกัดวงตรงนี้เลย เรามีแต่คิดว่าเฮ้ยซื้อหุ้นไปแล้วอะเราต้องได้กำไรเท่าไหร่ เรามองแค่มุมเดียวถูกไหมคะ เราไม่ได้มองมุมลงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการมองแค่มุมเดียวนี่แหละ เป็นความเสี่ยงในรูปแบบหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราจะมาซื้อหุ้นยังไงไม่ให้เจ๊ง เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนมุมมองค่ะ จากที่เรามองแค่มุมบนอย่างเดียว มามองมุมด้านล่างกันบ้าง มองมุมขาดทุนก่อนนะคะ มองให้ออกในด้านของการขาดทุนแล้วค่อยคิดถึงกำไร นั่นแหละค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ เรามาเข้าตัวโปรแกรมกันเลยนะคะ โปรแกรมที่เราจะใช้งานวันนี้ ไปดูกันเลยค่ะโปรแกรมที่เราจะใช้งานกันวันนี้นะคะ เป็นตัวโปรแกรม efin Trade Plus ค่ะ ซึ่งโปรแกรมนี้มันจะมี bar เอ็ม เอ็ม อ่า ด้านล่างเลยนะคะ ก็คือ Money Management นะคะ เอ็ม เอ็ม ย่อมาจาก Money Management เป็นการควบคุมความเสี่ยงเบื้องต้นนะคะ ในขาซื้อหุ้น ถามว่าทำไมขาซื้อ เพราะว่าจริงๆแล้ว คนที่ใช้หลักการ Money Management เนี่ยเขามีการ ป้องกันความเสี่ยงมาแล้วในขาซื้อ เพราะตอนที่เขาจะซื้อหุ้นเนี่ยเขาคิดคำนวณมาแล้วเรียบร้อยว่า ถ้าเขาอยากขาดทุนแค่ร้อยเดียวอ่ะเขาควรซื้อหุ้นตัวนี้กี่หุ้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันเลยเหมาะเลยตั้งแต่ขาซื้อนะคะ หัวข้อในการเรียนกันวันนี้ก็คือซื้อหุ้นยังไงไม่ให้เจ๊งนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้บาร์นี้ให้เป็นประโยชน์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าขาขายเรามองไปดูขาขายกันนะ มันมันมีทั้ง buy และ sell นะคะ ถ้าเรากดไปที่ขาขายเขาจะให้เราขายเป็นเปอร์เซ็นต์นะ อ่า อย่างเช่น เราพิมพ์ไปเลย ปตท นะคะ ปตท เราอยากขายปตท ที่ราคาตอนนี้เลย สี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า นะคะ อยากขายออกเท่าไหร่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม มันจะบอกเลยค่ะว่าตอนนี้เรา on hand ปตท อยู่ในพอร์ตนะคะ คำว่า on hand ก็คือเราถืออยู่ในพอร์ตอยู่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย หุ้นนะ แล้วเราจะขอขายออกครึ่งหนึ่งนะ ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะ มันจะช่วยคำนวณให้เลยว่าครึ่งหนึ่งของพอร์ตของเราอ่ะ คือ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย หุ้นนะ อ่า เนี่ยขาขาย เพราะฉะนั้นขาขายเราจะเห็นว่ามันขายเพียงแค่การแบ่งเป็นสัดส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาว่าจะขายออกกี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะคะ เราอาจจะมองเฮ้ยไม่เห็นมีประโยชน์เลยนะคะ ในเมื่อขายออกกี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เราก็พอคำนวณได้อยู่แหละนะคะ ทีนี้ค่ะทำไมมันถึงเหมาะสำหรับขาซื้อมาดูกันค่ะ กด buy นะคะ มันช่วยมากๆเลยอย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างเป็นหุ้นตัวไหนดี อ่า เอ เอส พี แล้วกันเนาะ อ่า เอ เอส พี ค่ะ จะซื้อหุ้น เอ เอส พี ค่ะ เราก็ใส่ชื่อหุ้นเข้าไปในกล่อง symbol เลยนะคะ แล้วก็ใส่ price ค่ะ price คือราคาที่เราจะซื้อหุ้น เอ เอส พี ที่ราคาเท่าไหร่ ก็ง่ายๆนะคะ ก็คือราคาที่เราอยากซื้อนี่แหละนะคะ อยากได้ราคาไหนล่ะ สมมุติเราอยากซื้อราคา offer เลย ราคาปัจจุบันตอนนี้คือ สามบาทสิบหก ตังค์นะคะ เราก็ใส่ราคาที่เราต้องการจะซื้อไปนะคะ ถัดมากล่องเขาจะให้เรากรอก stop loss เลยค่ะ ซึ่งสำคัญมากนะคะ การกรอก stop loss เพราะว่าอะไร เพราะว่า stop loss ของแต่ละคนไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ เมื่อ stop loss ไม่เท่ากันนะคะ ความเสี่ยงก็จะแตกต่างกันและ เสี่ยงมากเสี่ยงน้อย stop loss ตื้นลึก หนาบางอะไรก็ว่ากันไปนะคะ สมมติว่าส่วนตัวเจียวเนี่ยนะคะ stop loss เนี่ยลึกมากเลย ซื้ออยู่ตรงนี้ถูกไหม สามบาทสิบหกนะคะ ขอ stop loss ที่เท่าไหร่ดี สามบาทนะคะ สามบาทเลยนะคะ โอเค ใส่ สามบาทนะคะ หรือมากกว่านั้นเลยไหมอ่ะ สมมุติลอง สามบาทก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าซื้อหุ้นไปครั้งเนี้ย แล้วมันไม่ขึ้นโซนบนเหมือนที่เราคาดการไว้ ปกติเราซื้อหุ้นเราคาดว่า เอ้ย ราคามันต้องขึ้นนะ เท่านั้น เท่านี้ได้กำไรเท่าไหร่ กำหนดตัวเลขเสร็จสรรพแล้วเรียบร้อย หรือคาดหวังกำไรเท่าไหร่ นี่แหละค่ะ คนไม่ค่อยกำหนดขาลง แต่บาร์เนี้ย ตอนที่เราซื้อหุ้นน่ะ กำหนดเลยค่ะว่าเราจะขายที่ราคาเท่าไหร่ หรือเราจะ stop loss ที่ราคาเท่าไหร่ ถ้าทิศทางราคานั้นมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดการขาขึ้นเห็นไหม มองควบคู่กันเลยค่ะ คือซื้อปุ๊บ มองลงไว้เลย ฉันขอขาดทุนที่ระดับราคาเท่าไหร่ หรือ stop loss ที่ราคาเท่าไหร่ อ่า ประโยชน์ของมันคือแต่ละคนอ่ะ บางคน stop loss แค่นี้ stop แหละ บางคนขยับมาแค่นี้ stop แหละ หรือลึกมากเลยอย่างเงี้ย stop แหละนะคะ ถ้าเจอ stop loss สองบาทเลยค่ะ นี่ stop loss สองบาทเลย ลึกมากถูกไหม สมมุติซื้อไปแล้ว สามบาทสิบหก มันหล่นลงมา สองบาทค่ะ ซึ่งลึกมากนะคะ เจียจะเสียหายเท่าไหร่ สอง สาม หนึ่งบาทสิบหกตังค์ต่อหุ้นถูกไหม พอซื้อ สามบาทสิบหก มาขาย สองบาทถ้วน แสดงว่าเวลาขาดทุนเนี่ย ขาดทุนบาทสิบหกตังค์ต่อหุ้น ถือว่าเยอะแล้วนะ อ่า ถ้าถือว่าเยอะแล้วนะคะ ซึ่ง โอ้โห ถือว่า stop loss จะกว้างมากนะคะ แต่ค่ะ มันสามารถควบคุมความเสียหายได้ คุณจะ stop loss ตื้นๆก็ได้ ลึกๆก็ได้ คุณจะต้องควบคุมตรงนี้ค่ะ เปอร์เซ็นต์ give up นะคะ เปอร์เซ็นต์ give up ตรงนี้คือการที่เราจะซื้อ เอ เอส พี ในวันนี้นะคะ เราจะเสี่ยงเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของมูลค่าในพอร์ต มูลค่าในพอร์ตคิดยังไง อ่ะ ตอนนี้จะขอเสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอนะคะ เสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คิดจากมูลค่าในพอร์ต หนึ่งเลยคือเงินสด เงินสดในบัญชี ตอนนี้เรามีอำนาจซื้ออยู่เท่าไหร่นะคะ อ่า อำนาจซื้ออยู่ อยู่เท่าไหร่ สอง คือมูลค่าอีกตัวหนึ่งก็คือหุ้นที่อยู่ในพอร์ตที่ถืออยู่ณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นกำไรหรือขาดทุน สมมุติเลยนะคะ มันคิดคำนวณเปอร์เซ็นต์ give up ก็คือตอนนี้เราใส่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติว่านักลงทุนมีเงิน ร้อย บาทถูกไหมคะ ซื้อหุ้นไป ห้าสิบ บาท แสดงว่าเรามีเงินสดนะ ห้าสิบ บาทตรงเนี้ยนะคะ ถ้าการที่เราซื้อหุ้นไป ห้าสิบ บาท แต่หุ้นที่อยู่ในพอร์ตของเราดันขาดทุน เปลี่ยนจากเงิน ห้าสิบ เนี่ย เหลืออยู่ สี่สิบ บาท การที่เราใส่เปอร์เซ็นต์ give up หนึ่ง ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินสด ห้าสิบ บวกกับ สี่สิบ ตรงเนี้ยก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าสิบ ก็คือ ศูนย์จุดเก้า แต่ในทางตรงกันข้ามค่ะ ถ้าสมมุติว่าเรามีเงิน ร้อย บาทเหมือนเดิมนะ และเราใช้เงิน ห้าสิบ บาทซื้อหุ้นเหมือนเดิม แต่หุ้นที่เราซื้อไปอ่ะ มันนั้นได้กำไรเปลี่ยนจากเงิน ห้าสิบ เป็น หกสิบ บาท หนึ่งเปอร์เซ็นต์ give up ตัวนี้ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินสด ห้าสิบ บวกกับ หกสิบ ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่ ร้อยสิบ บาท ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง นั่นเองนะคะ นักลงทุนก็จะรู้แล้วว่าเปอร์เซ็นต์ give up เนี่ยคำนวณอย่างไรนะคะ ก็คือคำนวณมาจากมูลค่านั่นเอง มูลค่าของเงินสดที่มีอยู่ตอนนี้ก็คืออำนาจซื้อ สอง ก็คือมูลค่าหุ้นในพอร์ตนะคะ รวมกัน ปรากฏว่ามาดูในพอร์ตของเจียวอะค่ะ แอบดูพอร์ตนิดนึง มูลค่าของพอร์ตของเจียวอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านตอนนี้ซึ่งเยอะนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยของ สิบเจ็ด ล้านกว่าก็คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบ นะคะ มันบอกอะไร มันช่วยคำนวณให้เลยว่าถ้าคุณจะเสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บางคนเสี่ยงแบบ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้เราเสี่ยงแค่หนึ่งนะ แล้วบอกไว้ก่อนว่าหลักการ Money Management เนี่ยระดับโลก เอ่อ ระดับโลกนะคะ เขาใช้แค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะไปดูสถิติก่อนหลังก็ได้นะคะ อ่ะ ตอนนี้จะเสี่ยงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันบอกว่าอะไร มันบอกว่าถ้าเจียวอ่ะจะ stop loss ลึกขนาดเนี้ยนะคะ และเสี่ยงเป็นสัดส่วน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ย เวลาขาดทุนน่ะ จะขาดทุน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบ บาทนะ อ่า เห็นหรือยังคะ คุณซื้อตรงเนี้ย ถ้าราคามันไม่ไปทิศ ทิศข้างบนตามที่เราวางไว้อะ แต่มันหล่นลงมาข้างล่าง ขายตรงราคา stop loss ปุ๊บ ขาดทุนเลยค่ะ แสนเจ็ด แสนเจ็ดกว่าๆ อ่า ทีนี้ค่ะ เฮ้ย ตกใจ หลายคนไม่ได้คำนวณถูกไหม อันนี้ยังไม่บวกค่าคอมแบทนะคะ ตกใจค่ะ ตกใจอะไร เฮ้ย ฉันเสี่ยงมากนี่หว่า ถูกไหม ฉัน ฉันยอมขายที่ราคาต่ำอะนะ stop loss ฉันลึกมากอะ ทำให้ฉันเสียหายมาก เจ๊ก็เลยเปลี่ยน ขอเปลี่ยน เปลี่ยนอะไรได้บ้าง หนึ่ง ขยับจุด stop loss ไหม หรือ สอง เปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ give up คือเสี่ยงน้อยลง จุด stop loss หลายคนนะไม่อยากเปลี่ยน เพราะอาจจะเป็นแนวเทคนิคอยู่แล้วนะคะ ส่วนตัวแล้วก็ เฮ้ย เจียวไม่เปลี่ยนก็ได้ stop loss เพราะว่าเจียวอยากใช้จุดเดิมอะ จุดนี้มันเหนียวแล้ว ราคานี้มันเหนียวแล้ว สอง บาทนะคะ ก็เลยเปลี่ยนอีกวิธีหนึ่งก็คือเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ give up นะคะ ขอเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ give up เป็นเสี่ยง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทั้งหมดในพอร์ต มูลค่าทั้งหมดในพอร์ตก็เหมือนเดิมค่ะ เงินสดบวกมูลค่าในพอร์ตเนาะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มันบอกจะว่าอะไร โล่งใจแล้วค่ะ บอกว่าถ้าเจลยอมซื้อ เอ เอส พี ที่ราคา สามบาทสิบหก และยอม cut loss ที่ สอง บาท เสียหาย หนึ่งจุดสิบหก ตังค์ต่อหุ้นเนี่ย เวลาเจลขาดทุนเจลจะขาดทุนแค่ หมื่นเจ็ดพัน พอ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสี่ เองนะ เฮ้ย ดูดีอะนะคะ ช่วยอะไรอีกนะคะ ช่วยบอกว่าถ้าคุณอยากเสียแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพั แปดร้อยหกสิบสี่ หุ้น เจียวควรซื้อหุ้นในครั้งนี้จำนวนเท่าใด นี่แหละค่ะ คือประโยชน์ของการใช้งาน เอ็ม เอ็ม นะคะ มันจะช่วยคำนวณให้เราเลยว่า คุณน่ะอยาก stop loss ตรงนี้ใช่ไหม คุณอยากเสียเงินแค่หมื่นกว่าบาทใช่ไหม คุณต้องซื้อหุ้นจำนวนตามจำนวนที่ฉันคำนวณให้นะ เวลาที่คุณซื้อหุ้นตามจำนวนที่ฉันคำนวณให้ เวลาคุณขาดทุนจะไม่เกิน หมื่นเจ็ดแปดหกสี่ นะคะ หนึ่งเจ็ดแปดหกสี่ คือ เอ่อ ราคา เอ่อ คือค่าที่เรารับได้ว่าเราอยากขาดทุนแค่หลักหมื่นพอ จากปกติเราเสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แน่ ขนาดเสี่ยงแค่หนึ่งยังเสียแสนเจ็ดเลยถูกไหม ตอนนี้ขอปรับนะคะ เปอร์เซ็นต์ give up ก็คือขอเสี่ยงน้อยลง เราก็จะเสียหายน้อยลง และจำนวนหุ้นนะคะ เราก็ควรซื้อตามที่มันคำนวณให้ ประโยชน์ของ เอ็ม เอ็ม ก็คือเนี่ยแหละ ก่อนหน้านี้คนที่ใช้หลักการ Money Management คือเขาจะใช้ ลักษณะแบบนี้การคำนวณแบบนี้อยู่แล้วในตัวโปรแกรม Excel ซึ่งเราก็ยก A เครื่องคิดเลข Excel นั่นแหละมาวางไว้ให้ใน เอ็ม เอ็ม นะคะ นี่คือข้อดีของตัวฟังก์ชันนี้นะคะ โอเค เราก็จะเห็นภาพและพร้อมหลักการใช้งานเลยนะคะ ข้อดีของบาร์นี้มีต่ออีกค่ะสำหรับ โบรกเกอร์ไหนที่มี Auto Trade นะคะ มันจะมีให้เราเห็นตรงนี้ค่ะ Auto Stop Loss แต่ถ้าโบรกเกอร์ไหนไม่มี Auto Trade ปิด Auto Stop Loss ตรงนี้ไว้เลยนะคะ จะไม่มีให้เห็นนะคะ อ่ะ ถ้าของใครมี Auto Stop Loss ติ๊กถูกหมายความว่ายังไง ถ้าเราติ๊กถูก Auto Stop Loss แล้วก็กด Send ไป อ่ะ อย่าลืมใส่ PIN ด้วยนะ อ่ะ กด Send ไป หมายความว่าถ้าเราซื้อหุ้น เอ เอส พี ที่ราคา สามบาทสิบหก ตังค์ แล้วราคามันไม่ขึ้นตามที่เราคาดไว้แล้ว แล้วมันหล่นลงมาข้างล่าง มันจะขายตัดขาดทุนให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ ไม่ต้องนั่งเฝ้า ข้อดีของมันคือไม่ต้องนั่งเฝ้าอีกแล้วนะคะ มันไม่ขึ้นก็ตามใจ แต่ถ้ามันหล่นลงมาปุ๊บในโซนที่เราต้อง cut loss เสียเงินไปเลย หมื่นเจ็ดพัน อ่า เราควบคุมแล้วนะคะ นี่แหละค่ะคือประโยชน์จริงๆของหลักการ Money Management อยากให้นักลงทุนมองมองมุมมองของการขาดทุนก่อนบ้าง ก่อนที่จะมองมุมมองของด้านกำไร เหมือนตลาดหุ้นในปัจจุบันน่ะ คนส่วนมากมักจะ อยากซื้อหุ้นแล้วได้กำไรเลยนะคะ จริงๆการทำกำไรมันมีขาลงด้วยนะ มันมีทั้ง เอส บี แอล ถูกไหมยืมหุ้นมาขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถเก็งกำไรในรอบขาลงก็ได้ ไม่จำเป็นเฉพาะขาขึ้นนะคะ รูปแบบลักษณะของ เอ็ม เอ็ม ก็คล้ายๆกันก็คืออยากให้นักลงทุนอ่ะกำหนดความเสี่ยงก่อนในตอนซื้อหุ้นตั้งแต่ตอนซื้อหุ้นเลยนะคะ เพราะคนส่วนใหญ่ซื้อปุ๊บฉันจะได้กำไรเท่าไหร่ดีนะ พอมันไม่ได้กำไรแล้วก็กระวนกระวายใจ เฮ้ย ทำไมมันไม่ขึ้น ทำไมฉันซื้อหุ้นทีไรฉันต้องแบบหงุดหงิด ต้องมาสวดมนต์ต้องมาแบบลุ้นเยี่ยวเหนียวทุกทีเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มองในมุมมองแบบนี้บ้างเฮ้ยฉันซื้อหุ้นฉันสบายใจถึงมันลงมาฉันควบคุมไว้แล้วฉันเสียเงินแค่หมื่นเดียวพอไม่มีเกินกว่านี้โอเคไหมนี่คือการทำงานของหลัก Money Management นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนนะคะสำหรับเทปต่อไปเราจะมาแนะนำนะคะเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะคะอย่าลืมนะคะว่าซื้อหุ้นอย่างไรไม่ให้เจ๊งนักลงทุนทราบแล้วว่าต้องใช้ Money Management ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ